เจ็ด
อืม
หนึ่งเนอะว่างั้น
ล่าง
ไปอ่านหลากล่างว่างั้น
โอ้
อ๋อครับผมอ๋อสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผมเนาะ อ่าผู้ใดเข้ามารับชมรับฟัง อ่ามื้อนี้เดินทางมาขอโชคขอลาภจูทีวังจอกหลอกเนาะครับเนาะต่องวดของอ่าปู่ฤาษีฝ่าสร้างด้วย นะเป็นจังไดรอติดตามไปนำกันครับ
ทันตา อวิคิตะจิตาปริตังภาดันตุ สักเคกาเมจรูเป คิริสิขรตเต จันดริเค วิมาน เน ทีเปรัตเทจคาเมตรุวนาคหะเนเคหะวัทุมหิเค เต ภูมาจยันตุ เทวาชระธราวิสาเม ยักขะคันทัพพนา คา ติทันตาสันติเกยังมุนิตรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนการุอาจามปทันตา ธรรมสวนการุอาจามปทันตาธรรมสวนการุอาจามปทัน ตา สาธุสาธุสาธุเนอผู้ข้าขออาราธนาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนอตลอดถึงทั้งปู่ฤาษี ตลอดถึงทั้ง เทพเหล่าเทพาอารักษ์หูแก้วตาทิพย์ผู้ที่มีญาณอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์หูแก้วตาทิพย์เล็งเห็นเลขผาและนาที วันนี้ผู้ข้าจะขอเลขผาและนาทีเลขท้ายทั้งสามตัวสองตัวข้างล่าง ที่จะออกวันที่เท่าไหร่เนาะนี่
สิบหกกันยายน
วันที่สิบหกเดือนกันยายนตรงกับวัน
วัน
อันยังไม่บอกปูนะ
โอ้ยบ่ได้เบิ่งหน้าปู่ วัน
วันที่สิบหกกันยายนเป็นวันศุกร์ปู
จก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 สุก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 
วันศุกร์ปู
โอ้ปู่
เออ
ศุกร์ศุกร์อ๋อปูบอกปูบอก
สุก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 
วัน
เองเลย
สุก
ศุกร์วันศุกร์
เออ
จ้าปู
โอ้
จก
จ้า
ขอโทษขออภัยหลายปู่
จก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 ว่างั้นโอ้จกจกสุกสุกว่างั้นเอา
โอ้ ถูกถูกโอ้
พระ
อืม
ศุกร์ศุกร์
สุขใส่สีเนอใส่ยาชัยยาอิติปิโสใส่สีใส่สีชัยยาชัยยาเนอ เรกายันตังสันตังวิคังคะเรคาชาหิโอกาเสติทาหิ มามามาเรขยันตังขอให้เลขผาละนาทีจงมาเปิดให้แก่ผู้ข้าณการบัดนี้ก็ข้าเทินเจ้าค่ะ สาธุ
สาธ
สาธุสาธุ
ุ
โอ้วันศุกร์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 ว่า
โอ้ยปูกระได
ปูคือ ทิ้งก่อน
อ่าวันศุกร์วันศุกร์
ลูกหลานกับบ่ได้ ปิด
เปิดเบิ่งก่อนเลย
วันที่
อืม
วันที่
สิบหก
สิบหกเออเขียนไว้วันที่สิบหกวงกลมเนอะวงกลมไว้เออ
เอ้า
เอ้า
ผมแล้วแต่ปู
วงกลมไว้พร้อมวันที่สิบหกวงกลมไว้ อย่าให้เกินวันที่สิบเจ็ดเนอะ
อืม
วงกลมไว้วงกลมไว้มันออกวันที่เท่าไหร่เนาะหนิงสิบหกสิบหกอย่าให้มันเกินสิบเจ็ดเนอะ อืม ถ้าเลขเขาเคลื่อนไปถึงวันที่สิบเจ็ดนี่โอ้พลเมืองนี่มันจะ โอลหม่านกันด้วยนี่อ่า โอ้
นี่ปู่ฤาษีบ่น้อจ้ะ
โอ้ โอ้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 
โอ้ ปู อืม อืม
อืม
เอาม่วน ม่วนปูม่วน้
โอ ยบ่ไหวบ่ไหวเว้ย โอ้บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว
เป็นจังไดเนาะปู
บ่ไหวยังล่ะปู
โอ้ย เจ็บตนเจ็บตัวเจ็บอกเจ็บใจเจ็บคิง
อืม
เจ็บขิงอยู่เด้อปูแปดสองเฮานี่ปู
เออเจ็บแล้ว นั่นแล้วนั่นแล้วนั่นแล้วเหยียบก็บ่ฟังเตะก็บ่อยู่
ปูให้ มาแตะกอนหมู่พุ่นเนาะปูเนาะ
โอ้ย เฮ็ดจังไสวะ มาที่หมาก
โอ้ปูจะเอาหมากโอ้ลืม
หมากแล้วตัวนี้บัดนี้เอาหมากก่อนนะ
หมากหมากปู งามบ่ปูหมากนี่ฟาน
โอ้
ให้ย่าง
เดี๋ยว เดี๋ยวบ่ปานใดแล้ววะ
ฮะ
จักปูเฮ็ดก็บ่งาม
โอ
อื้ ม
เฮ็ดเฮ็ดท่าปูนให้บ่นอนนี่ติ <laughs> เออ หมากอยู่ว่างจกหลอกนี่แหละปู
หืม
เออหมากอยู่ว่างจกหลอกนี่แหละ กับผู้
ฝ้าวอยู่บ่ล่ะสู่เขา
อืมมาฝ้าวดอกปู
หืม
ฟ้าวอยู่ปู
หืม
ฟ้าวอยู่ครับ
ฝ้าวจังได
ฟ้าวไปหาลงทุนไว้แล้วปูงวด
โอ้
สลบมาหลายงวดแล้วปู
ซึ่งลงมา แปดสองปู
อ่าปูกับฟันขาดคักโพดสองแปด
อืม
ให้ลูกหลานคืนกันไปคืนตัวท้ายพุ่น
บอกว่าขึ้นขึ้นขึ้น ก็ไม่ได้มาบอกว่าขึ้นตัวไหนเนาะว่า
อืม
อืมนั่น
บอกมันอยู่ว่า
แม่นอีหลี
แล้ว
แปดแปดยังไงก็ให้มันแปดหน้าแปดหลัง
ปู
สองแปดให้ขึ้น
ทำอย่างก็แปดเขาไว้
ให้ขึ้นตัวหนึ่งแล้ววัดนี่แม่ลูกหลานก็ไปขึ้นตัว
เดี๋ยวนี้สู่เขารู้จักบ่เดี๋ยวนี้
จักยังปู
หืม
โอ้โห
ฮะ
สู่เขารู้จักบ่
รู้จักกันได้หรอปู
เว้ย
ฮะ
เป็นอย่างนี้
จานปูขันหาขันดอกไม้ปู
คันคันดอกไม้ปู
นี่นะ
ฮะฮะ
หยังนะปู
เอา
นี่นะ
สี่ใส่ผีปู
นี่บ่ได้ดูบ่ได้
ตีบ่ได้
โอ้เขาพรรษา
นี่
มันสา
นี่นะ
หายอีหยังปูเอาไม้ดูปู
เดี๋ยวทางนี้นะ
มันหยังกันปูเขียนไม้นะปูขีดไม้นะปูท่านเห็นอยู่
หืม
ท่านเห็นอยู่เมื่อกี้นี่กล้องท่านไหนมาชึบชึบ
เจ็ด
อืม
หืม
เจ็ดหนึ่งบ่ปู
เออก็ยังบอกต่อท้ายวันที่สิบหกเลยระวังเนอะภาษาปู่บ่ให้บอกบวย
โอ
อืม้ จำได้บ่ที่ปู่เว้าวันที่สิบหกสิบหกเลขจะออกระวังเนอะมันยังมิดอืมช่วยอีกหน่อยหนึ่งอยู่ปู่บอก
อื
นี่
ม
นี่
ซ้ำนี่บ่ปู
เอาไม่ใช่ซ้ำได้หรอปู่บ่เคยเว้าซ้ำหน้าซ้ำหลังเลยเนอะ
<laughs>
อืมจำได้ว่าตั้งแต่มาเนอะ
มันจะขึ้นอีกว่าล่ะปู
อืม
เออเอาให้มันอยู่เด้อปูเด้อห้ามขึ้นห้ามลงเด้อปูเด้อ
มันมีตัวใด
อืม
เอาย่ำทีเดียวมันจบหลุดจบข่าวเลยเป็นหยังปู
เออ ดึง ดึงไว้รถเด้อ
อ่า
อย่าไปให้มันเปลี่ยน
เอาสร้างเมื่อสุดกับบ่หนีนะ
อืม
ปู่ก็ว่าปู่บ่ไปฟังผู้ใดเอ๊ะ
นั่นล่ะดึงไว้ตัว
จะฟังของปู่นี่
ไปดึงมองกองสลากเขาพุ่นละปู
อืม มันสิพลิกไปลูกไม้เขาก็พลิกขึ้นมาคือเก่า
มันจึงใจจึงจึงสั่น
นั่น
อืม
เห็นอยู่บ่นี่ที่เขียนนี่
บ่บ่เห็นนะปูเอ้ย
อืม
หืม
อืม
ตัวข้างหลังมันสิบ่เที่ยงปานใดเนาะปู
ตัวข้างหลังมันเป็นจังไดปู
อืม
มันสิส่งอยากนอนอยู่อืม
หนึ่ง
เอาให้อยู่เด้อปูเด้องวดนี้เด้อปูย้ายย้ายขึ้นให้ลงนะปูเนาะ
อืม ก็ยังบอกว่าสิบหกไปต่อไปนั่นคืออะไร
โอ
ก็กลับเอามาทางนี้
้ อืมไป
วันที่สิบหก
อืม
อืมพวกสูก็ว่าเลขจะออก
เอาเลขสิออกวันที่สิบหกปู
อืมก็ระวังนะสิบเจ็ดนี่มันจะกลับปุ๊บ
โอ้สิบเจ็ดสิกลับ
อืมสิบหกนี่วงกลมไปเลย
อ๋อ
มันจะออกวันที่สิบหก
มันได้ออกสิบหกนี่แหล้วปู
มันสิออกวันที่สิบหกอีหลีแหละปู
อืม
แต่สิบเจ็ดให้ระวัง
อืมมันจะกลับปุ๊บ
มันสิกลับมา
อืม
อืมอืม
แล้ว วันที่สิบหกเลขจะออก
ครับผม
อืม
แต่ว่ามันจะออกตัวตัววัดกลับนี่บ่ปู
อืมตัวกลับปุ๊บอืม
<laughs> อืมวันที่สิบหกมันออกแค่ปู
อืมออก
อ่าแต่มันจะออกตัวไหนท่านล่ะ
ลง ยังว่าจะเปลี่ยนแปลงแค่วันอื่นบ่ได้โอ้ยไทยเมืองไทยบ้านเนี่ยแตกตื่นกันหมด
อืม
มันอยู่ข้างข้างล่างมันอยู่ข้างเครื่องเลยนี่ปู
อืม
ไอ้สิบหกสิบเจ็ดนี่
ทางปูนาคก็ว่าจะอยู่หลังก่อน
ฮะ
อยู่ล่างติปู
ทางปูนาคจะอยู่เมืองหลังถ้ามาแรกๆนี่จะอยู่เมืองหลังมั้ย
อืม
อืม ให้ปู่บอกบ่
เอาก็มาขอปูดิครับเดี๋ยวนี้
นั่นแหละ มันจะบอกฤทธิ์ของเขาหรอกเนาะเพราะว่าปู่ไม่ได้เขียนเนาะ
บ่เป็นหยังปูบ่เป็นหยังดอกเพิ่นบ่นั่นดอก เนาะ
ย่านมันผิดในพรรษา
บ่บ่ผิดปูบ่ผิดศีลดอก เนาะ ว่าถ้าให้อัน พ่อแม่พี่น้อง เนาะสายบุญเพิ่น
อืมเพิ่นถาฟังเพิ่นถาฟังอยู่นี่
ตรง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 
เอาเนาะ
ปู่
ๆอ่าเพิ่นถ้าฟังอยู่
เอา เว้าจ้ะ เจ็ดหนึ่ง มาหลังอย่างเดียวเท่านั้นเราว่า
อ
ปู่พืญานาคมาบอกเมื่อคืนนี้ก็งั้นละ
ม ครับผม
มันมาเนี่ย
โอ
ที่ก็มานอนนี่เนาะไอ้มันนอนมันก็ลุกมา
้
อืม ไอ้บัก บักหมามันก็เห่า
อืม
โอ้เพิ่นมา
เห่าว่ามาแล้วปู่พญานาค
ปู่พญานาคนี่บ่มา
เออก็ออกมาจากนี่แล้ว
อืม
ตัวซ้ำแขนนี่เว้ย
โอ้เพิ่นก็
อืมอ่า เจ็ดหนึ่งเนอะว่างั้น
อืม
ล่าง
ไปอ่านหลากล่างว่างั้น
โอ้ของปู่พญานาคเจ็ด
อืม
เออปู่พญานาคเรามาจำพรรษานำอยู่นี่นะ
หนึ่ง
ครับ
ตัวจำแขนนี่เว้ย
อืม
หมาก็วิ่งอยู่นี่นะ
มันก็แม่นแล้วปู่
อืมก็เพื่อเพิ่นอ่าเจ็ดหนึ่ง
อืมเจ็ดหนึ่ง
อ่าเจ็ดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เจ็ดหนึ่ง
เนาะสำหรับ
เมืองล่างเนอะ
อ่า
เมืองล่าง
เป็นอ่าสองเลขท้ายสองตัว อ่าของรัฐบาลงวดวันที่สิบหก
อืมเป็นอย่างรัฐบาล
รัฐบาลผู้เพิ่นออก
หมุนพุ่นแล้ว
ฉลากอ่าหมุนผู้เพิ่นบังคับให้ออกได้ปู
พุ่นละปู
อ่าผู้
หมองใหญ่พุ่นนี่น่ะ
อ่าผู้เพิ่นบังคับให้ออกเด้แต่
หมองใหญ่พุ่นนี่รัฐบาล
อืม
ว่าเฮาก็ไป
เออ
เอ่อไปเบิ่งว่าเพิ่นสิให้ออกตัวใด
อืมให้เราให้มันไปตรงของเขาเจ้าละปูมันจังจะได้เงิน
อืม อืม
ตรงกองกับของรัฐบาลเขาเจ้า
อืม
ปู่หนักนี่ไปก็ไปนู่นละมา ปู่ไม่ได้ไปหรอกในพรรษา
อืม
เข้าใจบ่
ครับ เอาเพิ่นไปหาข่าวมา
ปู่หนักนี่ไปบัดพรรษาบอกพรรษาบอกเกี่ยว
อืม
อืมไปได้
อืมไปได้
อืม เอาแสดงว่าโอ้ปูอย่าอย่า อย่าเคลื่อนนะปูเนาะ
หืม
อย่าเคลื่อนคือสองแปดนะปูเด้อ
เฮ้ย ปู่ก็ว่ามึงเอาคักๆนะมึงเอาคักๆนะ
อืม
มึงอย่าเฮ็ดหยังเฮ็ดเลขอย่างเดียวนี่แหละ
อืม
อืม เอาหมดแล้วตัวนี้
โอ้ อืม
เอาอีหยังหมดล่ะเอา
มากแล้ว
มาก
เอาเหลืออยู่เลยล่ะปู
โอ้
หืม
นั่น
นั่นเด้
เหลืออยู่
อ่า
คุณเด้
เอาขอให้ปู
อ่า
ไหนอีกอะ
เที่ยว
เอาเออนั่นเด้
ใจเย็นๆอ่า
อ่านั่นมาก อืมมีหลายอยู่ปู่
ไหน
สายบุญ
เออนั่นแหละมาก
เทป อ่า
มากมีอันนี้เลยนี่
โอ้ผู้โอ้เอาอีก
เอาผู้ผู้เลย จ้าหาผู้ยำไปแท้
อืม
โอ
เอามัน้เข่งๆเลยเนาะปูได้ก่อนนี้เนาะ
สายบุญเพิ่นมาเต็มเลยเด้ปู่ป่านนี้แห่งสิมาหลายกว่าเก่าอีก
อ่า
เออ ปูเอ้ยให้มันแม่นๆโดดเด้อปู
อืม
อ๋อปู่ก็ว่า
บ่คือที่มาก
อยู่แล้วตัวน่ะ
บ่อันผู้ อืม
อย่าขยับเขยื้อนเอาตรงๆไปเลย
อืม
เอา เดี๋ยว วันนั้นบอกให้เราเอาเนอะ
เอายังล่ะปู่
เอาอัน มะพร้าวกะลาตาเดียวเนี่ยมาครอบไว้เลย
เอามาครอบไว้ครอบ
เจ็ด
งุ้มเลขไว้บ่ปู่
เอองุมเหล็กนี่ปูว่าครอบไว้ สู่เขาว่างุมเด็ก
งุ่ม
งุ้มแล้วปู่
ครอบครอบไว้
อืมเอากะลามาครอบไว้
บอกไว้
งุ่มเลขเจ็ดหนึ่งนี่บ่ปู่
อืม
โอ้
อืม
ผู้ใดจะว่าจังไดมึงจะฝันจังไดแล้วแต่
อืม
อืม
แต่ไปสิฟันจังได
อืม
อืม
มันมีสองอย่างฝันเนี่ย
อืม
บางทีฝันก็เป็นจริงล่วงหน้าบางทีฝันก็เป็นจริงล่วงหลังเนาะ
ครับ
เข้าใจบ่เนี่ย
ครับผม
อืม
อืม
บางคนก็ฝันก่อนเหตุจะเกิดบางคนก็ฝันแล้ว
อืม
เหตุเกิดแล้วจึงฝัน
ครับผม
นั่น
อืม
เอาพิจารณาเบิ่ง เอาเด้อพี่น้องเนาะ
เออ
ยังเลยปู่
ฮะ
บัดนี้เนอะพวกบางบทจะมาหลาย
มาหลายกว่าเก่า
อืมมาหลายบางบท
เพิ่นสิมาซอยบ่ปู่ คือจั่งใด
ก็จะเป็นช่วงนั่นน่ะ
อื
อืม
ม
อืม
เพราะได้ข่าวว่า จะมาหลายเมืองหลายวังอยู่
ห่วยสิพอบ่ล่ะปู่หม้องอยู่
อืม
เต็มวังจกดอกเลยบ่
ว่าจะมาวะ
มันจะนำเงินนำทองมาให้อยู่บ่ปู่
อืม หุงเฮืองบ่ล่ะปู่
อืม ก็บอกจุด